สวัสดีค่ะ สวัสดีจากเมือง Bacelona นะคะ วันนี้นะเพิ่งมาถึงนะคะ เพิ่งมาถึงโรงแรมนะคะ ครั้งนี้เป็นพักครั้งแรกนะคะ โรงแรมนี้ชื่อโรงแรม เอช ซี ซี Hotel นะคะ อยู่ใน center ของ Bacelona เลยนะคะ center ของ Bacelona เลย เตียงดีค่ะ สภาพห้องดีแต่ก็ทำสีให้ดูมันดูเป็นแบบเก่านิดนึงอะไรเงี้ย แต่ว่าเป็นเหมือนโรงแรมใหม่นะ หรืออาจจะ renovation อะไรอย่างเงี้ย พึงพอใจกับโรงแรมนี้มากเลยและราคาดีด้วยนะคะ พักสองคืน ราคา สองร้อยเจ็ดสิบ ยูโรนะคะ เลิศเลอนะคะ อยู่ตรง shopping center เลยนะคะ อยู่ใน center เลยห่างจากคาตาลูญาที่เป็น center เนี่ยสามนาทีเองนะคะ สะดวกกับการใดๆมากเลยก็เลยจะแนะนำให้เพื่อนๆเผื่อนะคะ เผื่อเพื่อนๆคนไหนนะคะ อาจจะอยากจะมาเที่ยว Bacelona แล้วหาโรงแรมไม่ได้นะคะ แนะนำนะคะ โรงแรม เอช ซี ซี มองบลังนะคะ เอช ซี ซี มองบลังโฮเทลนะคะ เก๋ไก๋ถูกใจมากเลยนะคะไว้โป <laughs> จะถอดกางเกงดื่มเพิ่งมาเห็นว่ามีกระจก โอเคนะคะ ยังไง ยังไงก็ขอแต่งตัวก่อนนะคะ ขอแต่งตัวก่อน ขอสวยนิดนึงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันในเมืองค่ะ มา Bacelona อีกแล้ว <laughs>